ปลาดุก เอาละครับตอนนี้ นกตบยุงก็ ร้องนะครับเนื่องจากว่า เป็นเวลา หนึ่งทุ่มแล้วครับตอนนี้ ก็อย่างที่ผมบอกครับวันนี้คือ เป็นวันพระใหญ่ครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ วันมาฆบูชาครับแต่ว่าเนื่องจาก มี ก้อนเมฆบนท้องฟ้า อาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะครับ เนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะตกได้ตลอดเวลาฝนคืนนี้ครับ ขณะนี้ผมก็ได้ทำ ที่พักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคืนนี้ เนื่องจากว่าช่วงนี้พื้นนี่เปียกนะครับ แล้วก็ฝนนี่ ตกมาในช่วง สองสาม วันนะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันมาฆบูชาครับบางทีเขาก็ ไม่อยากให้ใครออกเข้าป่าในวันพระใหญ่ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ มัดไฟชีตนะครับผูกกับต้นไม้ ที่อยู่กับจอมปลวกต้นนี้ครับ ทำเป็นสามเหลี่ยม ง่ายๆครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับผม ไม้ ข้างหลังก็ดันไว้เพื่อไม่ให้มันตกท้องช้างครับ เราก็จะ นอนอยู่ในนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ที่พักของเรา กันฝนได้แน่นอนครับ ว้าว แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกยุงก็จะออกเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาฟืนนะครับ ฟืนที่อยู่ตามทั่วๆไปมันอาจจะเปียกครับเราต้องหา ที่เป็นตอไม้นะครับเรามาตัด เพื่อให้ความอบอุ่นแล้วก็ทำประกอบอาหารของเราคืนนี้ครับผม ส่วนตรงนี้เราก็ จะย่างปลานะครับวันนี้ผมจะ ลาบปลาดุกครับ ย่างปลาดุก แล้วก็มาทำลาบกันครับ ตอนนี้ ข้าว เดือดแรงมากนะครับผมเดี๋ยวสักครู่คงจะสุกครับ ตัวที่สอง ความสะดวกครับ นี่เลย รู้สึกว่า ฟืนนี่มีความชื้นมากครับเนื่องจากฝนตกมา สองสามวันเมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้แก๊สช่วย ต้องใช้กระป๋องแก๊สช่วยนะครับผมบางที เวลาเข้าป่าตอนหน้าชื้นหน้าฝนๆแบบนี้ต้อง ใช้แก๊สช่วยครับเพราะว่าเพิ่มความร้อนแล้วก็ไล่ความชื้นใน ในฟืนครับ มันจะลื่นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดตะเกียงเมื่อกี้เดี๋ยวเราซ่อมตะเกียงนะครับเนื่องจากว่า รู้สึกว่าตรงที่ปั๊ม ตรงที่ปั๊มลมนั้นหลุด ใช้เวลา ทำนานอยู่พอสมควรครับตอนนี้ก็ได้ติดตะเกียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนปลาดุกผมก็ นี่ครับ เหลืองอ๋อยแล้วครับผมตัวนี้ น่ากินน่ากินครับ เดี๋ยวเราจะมาลาบปลาดุกกัน อาจจะลาบแค่ตัวเดียวครับผม ปลาดุก ใหญ่มากๆครับประมาณ สองสองตัวนี้ประมาณสักเกือบเกือบโลนะครับผม ดู ถ้าเผื่อเราย่างกิน เฉยๆเราก็ต้องหมักนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เราจะทำมาทำลาบเราก็เลยไม่ต้อง ใช้การหมักเท่าไหร่ ควันเข้าตาครับแต่ว่า ควันนี้ก็ช่วยให้เรา ไม่มียุงกัดครับเนื่องจากฝนตกก็ ยุงป่าก็ออกครับ เอาละครับตอนนี้ นกตบยุงก็ ร้องนะครับเนื่องจากว่า เป็นเวลา หนึ่งทุ่มแล้วครับตอนนี้ ก็อย่างที่ผมบอกครับวันนี้คือ เป็นวันพระใหญ่ครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ วันมาฆบูชาครับแต่ว่าเนื่องจาก มี ก้อนเมฆบนท้องฟ้า อาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะครับ เนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะตกได้ตลอดเวลาฝนคืนนี้ครับ เอาละครับ ตุ๊กแก ส่วนมากตุ๊กแกจะอยู่ในโพรงไม้นะครับไม้ที่ตายแล้ว หรือไม่ก็ ต้นไม้ ที่เป็นโพรงๆครับ เราหั่น ต้นหอมสะระแหน่เตรียมไว้นะครับ เราตัดมันออกนั้น ทำแบบง่ายๆครับผมเราอยู่ในป่าก็ กินแบบง่ายๆมันเติม เติมเฟืนไว้ตลอดเวลานะครับ อย่าให้ไฟมอด เตรียมมะนาวไว้ บางที มองเห็น ดวงจันทร์นะครับ เริ่ม ขึ้นมาตรง นะครับ พุ่มไม้ตรงนั้น สิบห้าค่ำครับ ในวันมาฆบูชา คืนนี้ก็ ก็อาจจะวิวๆหน่อยนะครับผม ในความรู้สึก ซึ่งความจริงมันก็ อาจจะเป็นวันปกติครับบางทีเราอาจจะคิดไป ได้ครับทำให้เราเกิดความ หวาดระแวงไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาสับปลาดุกกันครับน้องตัวนี้ก็สุกแล้วครับ ครับ เนื้อมันมากเลยครับผม บางทีทางอีสานเขาก็ สับแบบดิบๆนะครับแต่ว่าเขาก็เอาไปลวน ลวนหน่อย โอ้ยร้อน แล้วก็แกะเนื้อออก ส่วนผม จะแบ่ง ปลาดุกนะครับ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม จะแบ่งส่วนที่ เนื้อส่วนพุง ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้าวหน่อยหนึ่ง นี่เลยครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่อย่างว่าแล้วครับผมก็ต้อง ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ตรงที่เรานอนบริเวณนี้นะครับ ในป่า ในเขา อาจจะมีสิ่ง ลึกลับอยู่ตลอดเวลาครับ วันมาฆบูชาครับผม วันเพ็ญสิบห้าค่ำ โอ้ย แตกแตก ครับก็ จะเป็นการขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้นะครับที่ เรามาพักนะครับ บางครั้งผมจะทำทุกครั้งนะครับแต่ว่า บาง บางคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพื่อความสบายใจของผมนะครับ เหมือนคลิปคราวก่อนที่ผมไปทำเรื่อง ขอหวยนะครับบางคนก็บอกว่า เป็นชาวพุทธไม่ควรทำอย่างนี้ครับผมก็เคยบอกในคลิปแล้วครับว่า เป็นการสาธิตไม่ได้ใกล้ไม่ได้ให้ทุกคนงมงายนะครับ เพียงแต่เป็นการสาธิตวิธีการทำเฉยๆนะครับผม อย่าง ว่าเจ้าที่เจ้าทางเหมือนกันครับบางคนก็บอกว่าให้จุดธูป ให้จุดเทียนบางคนก็ วางเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับผมว่า เพื่อความสบายใจของเรานะครับผมก็จะขอ เข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง บริเวณนี้นะครับ ให้ผมปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็ ใบมะกรูดแล้วก็มือเลอะเลยครับจับอย่าว่ากันนะครับผม จับถ่านจับอะไร น้ำก็ มีน้อยมากที่สุดท้ายเท่าที่จำเป็นครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงครับผม ขั้นตอนต่อไปก็มาสู่วิธีการปรุงครับผมก็ไม่มี อุปกรณ์ก็ ปรุงในนี้แหละครับผม ในฝา หม้อสนาม ข้าวคั่วครับผม ลาบปลาดุกง่ายๆมื้อพิเศษพิเศษ พริกป่นนะครับ ชูรส รสดีหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ น้ำปลา มะนาวที่ เราหั่นไว้บีบเข้าไป ใส่สักสองซี่ก่อนครับเนื่องจากว่า เราทำแค่ตัวเดียว นึกถึงหม้อใบใหญ่ที่บ้านเลยนะครับผม เพราะว่า สามารถคนได้สะดวก แต่นี่มันเป็น อย่างว่าครับ จากนั้นก็ใส่ ผักครับ ใบสะระแหน่ ต้นหอม แค่นี้ก็เป็นลาบแล้วนะครับ ลาบปลาดุกครับ ความจริงต้องใส่ ข่าครับ ข่าหั่นลูกเต๋าแต่ว่า ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้นครับ อืม สุดยอดจริงๆครับผม นี่กับข้าวผมก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับตัวนี้เก็บไว้ครับ หิวกลางคืนค่อย ลุกมากินเปล่าๆได้ครับบางที แค่นี้ก็ทำให้เราอิ่มแล้วครับผม ลาบปลาดุก วันนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับบรรยากาศโดยรอบตัวนี้ นี่ เสียงนกตบยุง โอ้ ต้นไม้ก็ใหญ่เหลือเกินเนี่ยเห็นไหมครับ กิ่งก้านสาขา เหมือนป่าดงดิบก็ว่าไปแล้ว ครับเราก็ได้เวลามากินข้าวกันนะครับผม ต้องเอียงอย่างนี้นะครับ ให้ได้เห็น เห็นตอนกินข้าวครับ กินในนี้เลยกินคนเดียวไม่เป็นไร ไม่หมดก็เอามาผัดทำข้าวผัด เนื่องจากเราเตรียมมาเท่าที่จำกัดครับพวก พวกช้อนพวกชามอะไรต่างๆ บางคนก็คิดว่าเรา หลายคนนะครับอาจจะคิดว่า หนึ่งก็คือ โบราณงมงายนะครับการที่เรา มาทำพิธีอะไรต่างๆ อย่างที่ผมเคยบอกครับ เป็นการสาธิต เป็นการ แสดงวิธีการทำนะครับ ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาทำตามนะครับเพียงแต่ว่า ทำแล้วให้เราสบายใจในส่วนของเรานะครับ เหมือนเช่นวันนี้เหมือนกันคือ ในคืนที่ห้าค่ำในธรรมชาติแล้วเขาไม่ให้ออกนอนป่านะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ตรงกับวันมาฆบูชาครับ จอมปลวกเราก็นอนอยู่ตรงนี้ ที่พักเรา นี่ ปลาดุกย่างใหม่ๆมันๆ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ สักพักผมก็ จะขอตัว พักผ่อนนะครับ ในนี้ส่วน อุปกรณ์ ผ้าห่ม ถุงนอนแล้วก็ เตรียมไว้ในนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ เป็นกำลังแรงใจ ด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับแต่ละคลิปที่ผมได้ถ่ายทำ ถ่ายแต่ละครั้งก็ใช้เวลาอยู่ร่วม ประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับเอาไปตัดต่อ กว่าจะเสร็จมืดมืดค่ำค่ำ ตั้งกล้องหลายจุดนะครับเนื่องจากถ่ายคนเดียวนะครับแล้วก็ บางครั้ง ภาพทั่วไปนี่ครับ ที่เรานอนนี่ ก็จะขอตัวนอนพักผ่อนนะครับผมคืนนี้ นี่ก็สภาพ ในที่พักของเรานะครับ ก็แน่นหนาถาวร กันน้ำกันฝน นี่ครับผมจะส่องให้ดู ความมืดในป่าของเรานะครับ โอ้ เดี๋ยวขอตัวนอนพักผ่อนนะครับ อาหารที่ผมให้ก็อยู่ตรงนี้นะครับบางคนก็บอกว่า ทำไมเอาเอามาไว้ใกล้ๆ สามทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็เงียบสงบเข้ามาทุกทีครับไฟก็ เป็นเพื่อนเราก่อกองไฟแบบนี้นะครับผม บางทีก็นอนไม่หลับนะครับบางทีมัน แต่วันจัดแต่วันจัดบางทีเราอยู่ที่บ้านข้างล่างนี่ สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังไม่หลับนะครับ การจะมาอยู่ให้อยู่ในป่า ให้มาหลับสามทุ่มนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผม จะนอน ฟังอะไรไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเรามาทำสมาธิ เหมือนเราใช้ชีวิตความลำบากแต่ว่า เป็นความสุขของเราครับเราไม่ได้ที่จะคิดว่าเอาชีวิตมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ ความชอบแต่ละคนยังไม่เหมือนกันบางทีก็ ทำให้เด็กรุ่นหลังดูนะครับว่าวิชาวิธีการใช้ ลูกเสือเนตรนารีในป่า การเอาตัวรอดในป่า ทำง่ายๆแบบไหนครับ โดยที่เราไม่ได้ไป ทำลายธรรมชาติมากมาย ฟืนไฟนี่ก็ ก็เป็น ไม้ที่ตายแล้วในป่าครับ เราไม่ได้ไปตัดไม้ใหญ่นะครับไม่ได้ไปตัดไม้ทำห้างทำอะไร ก็ไม่ต้องดราม่านะครับผมบางคนก็ เขาอาจจะสอนวิธีการนั่งขัดห้างแต่ว่าผม อายุเยอะครับปีนี้ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามครับครั้นจะไป ทำแบบเด็กวัยรุ่น ปีนป่ายต้นไม้ ลำบากนะครับเนื่องจากว่าผมเคยหกล้ม ข้อเท้าฉีกขาดนะครับ ผมได้ไปนอนที่ จังหวัดกำแพงเพชรครับอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับตอนกลางคืนนี่ ผมนอนอยู่ประมาณเที่ยงคืนผมฝันครับ ผมฝันว่าต้นไม้ยักษ์ลมแรงมาก ล้มล้มใส่ทับอกทับเต็นท์ที่ผมอยู่เลยครับ ตอนเช้ามานี่ ผมก็เกิดอุบัติเหตุ ตอนที่เก็บเต็นท์จะกลับ หกล้มครับ ข้อเท้าฉีกเดินไม่ได้อยู่ ห้าถึงหกเดือนครับคิดเอาแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งคือไปนอนที่ คลองน้ำไหลครับ คืนนั้นก็ฝัน ว่ามีม้าขาวนะครับ ไอ้วิ่งรอบเต็นท์เรา เสียงสนั่นหวั่นไหวแล้วก็มีเด็กครับมีเด็กเข้ามาอยู่ในเต็นท์ผม วันนั้นผมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ยักษ์ลมแรงทั้งคืนก็ มีทั้งม้ามีทั้งเด็กอยู่ในเต็นท์อ่ะจะหลับทีไรก็ฝันจะหลับทีไรก็ฝันนะครับคราวนั้นก็ หลังจากนั้นผมก็ ติดพวกนี่ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เหรียญพญาครุฑแล้วก็ งาช้างครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ ผมไปเจอนะครับ ยังไงก็คืนนี้ก็ เป็นเพื่อนด้วยกันนะครับผมคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับผม ขอบคุณที่ติดตามกัน ด้วยดีเช่นเคยครับ